เดินเข้าไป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 บอก2,000 2,000เร็วเร็วเดินเข้าไป
เข้าเลยฮะ
เดินเข้าเออเข้าไปเลยเข้าไป
ใช่จะได้แจ้งความ
อ้า
เข้าไปเร็ว
อ้าว
คุณผู้หญิงครับ
เข้าไปเข้าไป
ได้สิ
เขาบอกว่าต้องเสียค่าห้อง2,000ครับ
นี่ถ่ายรูปแล้ว
เข้าไปเร็ว
ผมพาหลังครับผมพาหลังอยู่ครับผมเปล่าครับ
พี่คุณแอบดูเราอาบน้ำนะ
ก็ไม่เห็นอะไรนี่บอกเขาดิก็ไม่เห็นอะไรนี่
ผมไม่เห็นอะไรเลยคุณผู้หญิงผมหันหลังอ่ะ
เห็น เข้ามาตอนคุณเปิดประตูคุณก็ต้องหันหน้าเข้ามาอยู่แล้ว
ผมเดินถอยหลังเข้าไปนั้นตะกี้เนี้ย
คุณถอยหลังไม่ได้
คุณใส่ว่าคนดูไม่ใช่เหรอ
นี่ไง2,000เรื่องจบเลยเงียบกิ๊บ
คือคุณก็ใส่ผ้าขนหนูนี่ผมไม่เห็นอะไรเลยแล้วผมก็เดินหันหลังด้วยผมไม่เห็นอะไรเนี่ย
ลบลูก อ่ะงั้นไปคุยกันที่โรงพัก
ฮะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยไม่ไป
ไปคุยกันที่โรงพัก
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเขาลักพาตัวผมแล้ว
ไงกามเทพสื่อรักสื่อวิญญาณ ของจริงอยู่แล้ว
เสียเงินทองไม่ตาย ถ้าจะหามันคงไม่สาย แต่ถ้าเสียเธอไปจะตาย ดูดคนหัวใจล่มละลาย คงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้า ตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนถาดไฟรักเผาแหลกราน นอนไม่เกรียมตาย